นี่นะครับเข้ามาดูที่แปลง เดี๋ยวดูไอ้ตัวเล็กก่อนไหมครับอาจารย์
ตัวเล็กเดี๋ยวเราวนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ
ครับให้ดู เผื่อใครสนใจนะครับเดี๋ยวค่อยดูภาพรวมนะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับนี่ไล่ไปเลยก็ได้มั้งเนี่ยอย่างเนี่ยแม่สาวก็มี2ตัว
87
ที่ว่าท้องนะอย่างนี้ครับมันก็แล้วแต่
ครับ สาวท้องแรกนะครับ
ว่า ครับมันมีอยู่2ตัว แล้วก็นอกนั้นก็เป็นแม่
เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้ดูครับ
มีแดงตัวนึง
นี่นะครับ วัวปี65นะครับเบอร์87ผสมผ่านรอบไปแล้ว
ครับ ไอ้ ตรงนั้นน่ะถ้าเกิดมันตกลงมันต้องเช็คท้องนะครับ
ครับก่อนจะเอาก็ต้องตรวจท้องเช็คท้องอีกทีนะครับเพื่อ ซื้อวัวท้องก็ต้องเช็คกันนะครับให้มั่นใจก่อนเอาไปนะครับ
อย่างของผมนี่มันนู่นแหละต้องตก 3-4 เดือนจะๆนั่นนะครับล้วงเพราะเราก็ไม่ชำนาญมากพอหน่อย สัก2 เดือนอะไรเงี้ยมัน ไม่ชัวร์ถ้า4 เดือนเนี่ย3 เดือน4 เดือนเนี่ยมันชัวร์มันจะจับ
นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีก
จะเป็นถ้าไล่ลูกงัวไปก็จะค่อยๆไล่อ้อมไป
อ๋อนี่
นี่ก็ไอ้นั่นนะเนี่ยที่ผมบอกว่ามัน
ตกค้างพร้อมตัวเทาโบ๊ทตัวนั้นนะครับ
ไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ตัวนู้นอีนี่มันเป็นไอ้แบรนด์ผมเนี่ยที่ไอ้ V8724/8 ที่ผมบอกว่าที่บ้านแดงตัวนี่เทาตัวนึงเนี่ย
อ๋อนี่ลูก V8 นะครับ
ครับ ครับเนี่ยดูเนี่ย ก็ไม่จัดเท่าไหร่ แต่วันนั้นนะผมถามเขาถามเรื่องน้ำเชื้อผมก็บอกเขาบอกว่ามันจะไป ออกตัวนู่น12 เดือนโอ้โหมันไม่นานจัง
นี่นะครับ
แต่ผมว่า
ล่ำดีอยู่นะครับ
มันจะโชว์มันก็โชว์นะเนี่ยช่วงเดือน2 เดือนมันน่าจะโชว์ให้เรา ก็พอได้ อันนั้นออฟฟอร์ดครับตัวผู้ข้างหน้าออฟฟอร์ดครับนะ
ตัวผู้นะครับ ลูกออกฟอร์ดนะครับตัวผู้
ครับ มีออฟฟอร์ดตัวเดียวนี่เนี่ย
ตัวเดียว
รอบหลังเนี่ยเพิ่งผสมไปอีกอยากจะดูที่มันจะเป็นยังไงลูกมัน
เท่าไหร่ครับอาจารย์ตัวนี้
ก็ตัวผู้ก็50,000เท่ากันหมดนะครับ ก็ 50,000ครับ
50,000นะครับ ราคาถูกก็ขายถูกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ถือว่า
ตัวผู้ เล็กๆมันจะมีอยู่เนี่ย2 ตัวอยู่โบ๊ทหนึ่งตัว
ตัวนี้เป็นแดงโบ๊ทนะครับ ขีบโบ๊ทปลายลึงโบ๊ทดำนะครับ
เราอ้อมตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ไปเจอตัวเมีย
รอเหลานะครับ
ทั้งหมดมันถ้านับเล็กๆออกใหม่เลยก็อย่างที่บอกนะครับ14ทีนี้มันก็เป็นตัวเมีย11ตัวผู้3นี่ครับไอเนี่ยที่ว่าสมุไร SM 806
อ๋อ สมุไร SM 806นี่นะครับอู้หนาดีนะครับ
มีอยู่ 2 ตัวแดงตัว
แม่เบอร์23นะครับอาจารย์
ตัวนี้
21 23
แม่แบรลำพญากลางเนี่ย
อ๋อแม่ละแบ
น่าแม่มันตัวหน้านั่นแหละตัวเล็กๆนั่นแหละดูจ่ายด้วยสินะ
อู้จ่ายลูกดีมากนะครับนี่
นั่นแหละตัวหน้านั่นแหละขาวๆนั่นแหละตูดอ้วนๆนั่นแหละเดินมาหากันแล้วครับ
ได้
เดี๋ยวตัว23มันตัวเล็กออกทีหลัง
นี่นะครับล่ำมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ยังไม่เคยกินอาหารนะครับนี่ ปล่อยแปลง
เราเลี้ยง
ยาว
ก็จะเอาเข้าไปหย่านม
เดี๋ยวใกล้หย่านมแล้วนะครับ
รุ่นนี้ได้2ตัวมีอยู่2ตัว มีแดงตัวนึง
ตัวแดงไปไหนแล้วครับนู่นหรือเปล่าครับนู่นกินนมอยู่นู่น
นู่นน่ะแม่มันบังเนี่ยนะที่ดมแม่อยู่
โอ
ค่อย้ละไปก็ได้แล้วก็ตัวผู้อยู่นั่นตัวแล้วก็เบอร์23อยู่นู่น
หนาสวยมากนะครับโชว์แล้วตัวนี้
นะครับมันจะโชว์
สองตัวที่จะ คัดไปฝึกนะครับ
จะลองดูเผื่อ
ลองดูนะครับ
มันจะผ่านเกณฑ์หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวให้
<laughs>
คัด
เดี๋ยวให้ คนฝึกเข้ามาคัดนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเขามาคัดเนี่ย
ให้ผอ.การฝึกมาคัดอีกที
พอดุลบางดุลเขามาคัดนี่ตัวนึงครับเนี่ย
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ซามูไรเหมือนกัน FM 806นะครับ
SM 806 สมุไรนะครับ อู้หนา
เนี่ยผมยังชอบมันเนี่ยน้ำเชื้อหมดเลยนะเนี่ย
เป็นวัวแดงที่หนานะครับ
ก็ไอ FM อย่าลืมนะมันก็ลูกกับรอฟอร์ด
ครับ
616อ่ะมันก็สายเนื้อของมันอ่ะ
นี่นะครับ
ผมว่า
แม่ลูก
มันก็จะเหมือนไอ้วีโก้คู่นั่นนะ
ยืนคู่กันเลย
เอา
อู้เป็นวัวแดงที่หนา หนาลึกนะครับ เกินแม่มากเลยนะครับ
เท่านี้ครับแต่ชุดนี้51 56 157พวกนี้ส่งลูก ยอมรับครับชุดเนี้ย
โอ้ลูกสวยมากนะครับตัวนี้
ไอ้นี่แม่งัวกลมเลยนะเนี่ย
แม่สายลำพญากลางนะครับวัวกลม
มันเป็นงัวฟาร์มเครือข่ายมานะครับ
ดูลูกนะครับเหมือน
ก็ไม่รู้แล้วแต่คนบางคนเขาก็ว่าติดงัวกลม
ครับ
ผมว่ามั้นดูผลงานมันก็ชื่นใจนะผมก็ชอบเลยถูกใจ
โอ ถ้าวัวกลมจ่ายลูกขนาดนี้ก็
ก็ไม่รู้ว่างัวอะไรก็แล้วก็ดูตัวขาวเห็นไหมนะแม่มันเล็กกว่าตัวนี้แล้วนะตัวขาวเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> ครับ นี่นะครับ
จ่ายลูก
แม่เทาหลายตัวจ่ายลูกอายเลยนะครับเนี่ย
อะไรมาอีกตัวนึงมาโชว์มาใกล้ๆเลยที
แม่วัวที่จ่ายลูกนะครับมีน้อยนะครับมีน้อยมาก
เป็นจังหวะพันธุกรรมมันยังของมัน
ที่จะ ครับ จังหวะความลงตัวด้วย การจ่ายลูกของแม่ด้วย
ตัวนี้ครับนี่โฮอินวันครับอันนี้
สวย อันนี้โฮอินวัน
นี่
ลูกโฮอินวันนะครับ
แม่เบอร์23
แม่เบอร์23
ตามันก็คือโปรจินี่ซับเช็คนั่นแหละครับตัวเนี้ย
อ๋อตาก็โปรจินี่
ครับ สายโปรจินี่สายล่าง
แต่ว่าแม่ใหญ่ตัวนี้
มันโฮอินวันมันก็เขาก็ไม่ขี้เหร่นะพ่อไอโฮอินวันมันก็ไอแม็กติก20นะ
ครับ
ทีนี้แบบว่าเขาก็ไอชื่อชั้นเขาก็ไม่ค่อย ดังเหมือนอย่างพวกโปรจินี่พวกคารูอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ผมก็อยู่ในเกณฑ์พอใจครับเนี่ยให้ได้ประมาณนี้ผมพอใจ
โอ้สวยนะครับ
จะเป็นแม่ไหนพ่อไหนก็แล้วแต่เหมือนเดี๋ยวไหมซามูไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้โด่งดังนะแต่มันถูกใจนะมันจ่ายลูก
ครับ ดูที่ผลงานนะครับ
ครับหลายตัวแล้วไอ้ตัวผู้ไอ้ตอนนู้นที่ว่าโค้งสุดไอ้ตัวขาวใหญ่ๆนี่ก็ลูกมันนะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ครับ
แล้วส่วนมากจะเป็นตัวเมียครับจ่ายลูกตัวเมียมากกว่าตัวผู้เนี่ย กลัวว่าเขาจะติลึงยานไปหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมชอบสันมันสวย
ไม่แน่เผื่ อมันโตขึ้นมันกระชับ
นี่งัวยังอยู่แปลงนะเนี่ยถ้าเราไปเข้าบ้านกินอาหารด้วยอะไรด้วยก็ จะไปได้อีก
สามตัวนี้ถือว่าดาวเด่นเลยนะครับนี่
ครับ เนี่ย
สามตัวหนาๆล่ำๆเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้ตัวน้อยอีกเดี๋ยวไอ้ตัวน้อยที่ว่าอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
นะ
ไอ้ลูกแม่เทาอันนั้นนะครับ
นั่นนะเขาเบอร์27นะเขาเด็ดอยู่แล้วตัวนั้นนะ
ตัวนั้นก็ให้ลูกเด็ดอยู่แล้ว
มันก็ได้ลุ้นอย่างนี้นะครับเราเลี้ยงงัวนะใส่ไปเดี๋ยวตัวนู้นมาแล้วก็ลุ้น <laughs> มันเป็นอย่างไง แต่พวกเนี้ยอย่างนี้เบอร์23อย่างเงี้ยเรารู้แต่พวกแม่กลมอย่างพวกเนี้ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะมาถึงอย่างนี้หรอกจริงๆอ่ะ
ครับ
มันมาของมันได้จังหวะมันไป ลงตัวของมันนี่ตัวผู้มีตัวครับโบ๊ทเบอร์21ทีนี้เขาก็พอใช้ได้นี่ก็โฮอินวันเหมือนกันนะชุดนี้
อย่าประมาทนะครับวัวกลมก็ได้แชมป์มาแล้วนะครับ ที่บึงสามพัน
ก็มันผมว่ามันแล้วแต่จังหวะงัวเนาะผม
ใช่ครับแล้วแต่จังหวะ
ยาก แต่ค่านิยมมันก็อย่างว่านะครับเหมือนของนอกก็ของไทยอย่างเงี้ย
แบนนะครับ
อย่างไอ้สมุไรอย่างเงี้ยมันให้ลูกสองตัวนะอย่างนั้นนะเราคิดดูสิ
ครับ
แล้วลองไปเปรียบเทียบกับ อันนี้แม่งัวผมเนาะเราไม่ไปคิดกับแม่ตัวแม่งัวคนอื่นเขาพันธุกรรมเขาดีเขาก็
ครับ
ใส่แม่นอกเขาออกทีนี้ของเรามันผมว่ามันพอใจสำหรับเราอย่างนี้ดีกว่ามันจะเหมาะสมสำหรับเรา
ว่า
นี่ก็โบ๊ทดีๆหน่อยโบ๊ทแต่ดูว่าไม่กี่เดียวจะไม่ได้
ตัวนี้ก็หล่อล่ำเพราะการนะครับ
ครับจะเป็นโบ๊ท
เท้าโบ๊ท
ครับ ตัวผู้ก็มีอยู่แค่นี้1 2 3ตัว
3 ตัวนะครับ
ไอ้ตัวใหญ่2ตัวนั้นไม่คิดเนี่ยลูกงัวก็จะมีอยู่ นี่เบอร์21อันนี้ก็ มันผ่านได้แค่รอบเดียว
แม่ผสมไปแล้วเหรอครับ
ที่เท่าไหร่ ครับครับใส่โปรจีนี่เลยเนี่ย
ครับ
ผมมีโปรจีนี่อยู่6เหลือ5หลอดแล้วตอนเนี้ย ผมก็จะใส่ตัวนี้กับอีเบอร์27ที่บ้าน
ครับ
ที่เป้าหมายอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันเหลือ ผมจะลองเอาโปรจีนี่เนี่ยไปใส่งัวแดงดูสักตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ mark ไว้แล้วล่ะว่าจะเอาตัวไหนเนี่ยเราจะ mark ไอ้ตัวที่ให้ลูก แต่อีกเนี่ยถ้าโปรจีนี่ผมว่าไป
ให้ลูกสวยนะครับนี่ล่ำดิ
ครับ ตัวนี้เคยประวัติเขาใช้ได้เบอร์
หล่อล่ำนะครับ ปี58จะ10 ปีแล้วนะครับนี่
5 8 6 8ก็10 ปีก็10 ปี
ปีหน้าก็10 ปีนะครับ
ครับชุดนี้ชุดแรกๆนะถ้าเป็น ไอ้เบอร์เนี่ย20 กว่าๆนี่ก็จะประมาณ10 ปีประมาณ
ก็ประมาณนี้ตัวผู้ก็
ครับ50,000ครับ
50,000นะครับ มีแดงมีเทา50,000
ครับครับ
นะครับ
ไปราคาเดียวกันนะครับเลือกเอาหรือว่ามัน ไปนั่นอาจเทาอาจจะมาลดอะไรกันก็อย่างที่บอกนะครับเราให้ชอบก่อน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งเป็นเกณฑ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลองมาดูถ้าชอบ ก็ลองเลือกดูนะครับงัวตอนนี้เยอะครับ
ครับ
เราก็มีโอกาสได้เลือกไปดูภาพรวมไปนี้
ป่ะครับ
กำลัง
เราราคาถูก เราก็ขายถูกลงมาเราก็
ครับ ครับมันก็
อยู่ได้ไหมครับอาจารย์
แต่อย่างตัวผมนี่ ไอ้ถามว่าอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าต้นทุนตัวงัวเราไม่มี
ครับ
มันเป็นตัวที่เราผลิตลูกมาเป็นช่วงสองช่วงทำช่วงมาแล้วมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ตามสภาพงัวนะเนาะแต่ทีนี้ บางทีในความคิดของเรานะว่าอย่างเงี้ยมันถูกไป
ครับ
ผมก็ตามนี้ผมไม่ขายอย่างเงี้ยครับมันก็อยู่ที่ผู้ขายส่วนผู้ซื้อท่านก็เลือกกันครับถ้าอย่างนี้มันแพงไปท่านก็ไม่เลือกนะมันไม่ลงตัวกันก็ไม่เป็นไรหรืออาจว่ามันแพงไปนะขอคุยก็อย่างที่บอกเนี่ยครับคนบางทีชอบจริงๆเนี่ยมันก็พูดยากนะเราก็เข้าใจคนชอบคนอยากได้
ครับ ครับ ครับ
ก็อย่างที่เคยบอกว่า มีคนต่อแต่ไม่ได้กันก็สองคนเขาก็อยากได้นะครับตอนนั้นแต่มันก็ต่ำไปในความคิดของเราเนาะ
ครับ
ผมก็ยังไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตกลงกัน ก็มีครับอย่างไรก็มี
เพราะกว่าจะได้ก็
ครับครับมันก็
มันก็ยากสำหรับคนที่เลี้ยงนะครับ
ครับครับ
ก็จะรู้
ครับมันก็แล้วแต่ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย ที่ตัวแดงที่ว่าเบอร์72ผมที่ว่าเด่นเด่นสีจัดๆเลยนะไปอยู่กับปิยพงษ์เนี่ยกว่าจะได้เป็นงัวมาหนึ่งตัวผมคิดว่าผมก็ตกถึง 40,000 ผสม3หน
ตัวนั้นคือ ไปฝากผสม
ครับไปฝากดำเนินการเขาเลี้ยงดูเขาก็คิดค่าเลี้ยงดูค่าน้ำเชื้อค่าเวชภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่
ครับ ค่ายาค่าทุกอย่างก็คือท้องกับ
ครับครับ ขนาด ครับปิยพงษ์เอาไปเขายังก็ต้อง3หนนั่นน่ะ
ครับ
หนที่3ผมติดแต่ผมเอาแยกเพศนะผมไม่เปลี่ยนใจนะ
ครับ
เขากลัวว่าผมจะหมดตังค์มากมันเอาเชื้อรวมก่อนไหมอะไรเงี้ยให้มันติดสักรอบผมไหนๆก็เดินมาถึงนี้ หลอดแรกผมตัวไหนนะผมก็ไม่รู้จักชื่อถามเขาบอกเฮ้ยตัวเนี้ยสูงสุดเลย 7,500
ค่าน้ำเชื้อนะครับ
ครับอย่างเดียวนะค่าน้ำเชื้ออย่างเดียวอ่ะ
ไม่รวมค่าเลี้ยงค่าผสม
ชื่ออะไรนะผมก็จำไม่ได้ ตัวเด็ดๆเขาเนี่ยผมก็กะวัดเลยไงนะพอรอบสองผมจะเอาอีกเนี่ยเขาก็กลัวจะเสียตังค์มากมันเขาเอาอะไรผมก็ไม่รู้หรอกเนี่ย 3,500 แต่ผมบอกให้เป็นแยกเพศนอกแล้วกันไหนๆเราไปทำอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
ผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร
มันก็จะคุ้มกว่านะครับ
ก็ ครับ ก็40,000ผมมุ่งมั่นแล้วล่ะผมต้องได้น้ำได้ตัวเมียเพราะมันไปแยกเพศใช่ไหมแล้วก็น้ำเชื้อนอก
ครับ เปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่แล้วนะครับ
น่าเห็นไหม ครับ 40,000อันนี้ต้นทุนผสมเฉยๆนะเอาอย่างสมมติมันมีปัญหาอย่างเงี้ย
ต้นทุนค่าผสมนะครับ
ครับ อันนี้ค่าตัวงัวค่าอะไรเราไม่มีค่าเลี้ยงไม่เกี่ยวแล้วอีกตอนนั้นแต่เขาก็บอกว่าปลายเดือนสิงหาเพื่อความชัวร์ครับผมก็รอ
40,000 บาทนะครับ แต่ถ้าได้เป็นตัวเมียมันก็หลักแสนมันก็ยัง
เนี่ยปลายเดือน ก็คงต้องเป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าเราแยกเพศเนาะเราแยกเพศนอกแต่ที่ผมผสมมาก็ไม่เคยผิดนะ
ได้ลุ้น ครับ ครับ
ถ้าเป็นแยกเพศนอกก็ส่วนมาก ก็เป็นตามนั้นนะครับ
มันก็ต้องแยกเพศนอกกันนะครับ
ครับ
ถ้ามาเป็น
เรา เนี่ยปีต่อไปนี่ผมก็จะใช้แยกเพศเนี่ยดูที่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม
รวมเพศ
งัว14ตัวตัวผู้
ครับ
3ตัวเมีย11 นี่ขนาดรวมมั่งอะไรมั่งแยกเพศในเรา
ครับ
75% ใช่ไหมที่นั่น
ครับ
เดี๋ยวพอปีหน้านี่ไอ้เครื่อง 93% ของหมอพีเขาน้ำเชื้อคงจะออกไปเยอะละ
ครับ
อย่างไอ้ลายผมก็เอามาใส่นะ 93% น่ะ
ครับ
2,500 ผมก็ว่าจะเอาขั้นต่ำก็คงจะเอา 93% เนี่ย เป็นตัวรอง
ครับ
ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทตลอดก็คงประมาณนั้นแหละนะ 2,500 อะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ เราก็เอาน้ำเชื้อนอกมาเป็นหลัก
ครับ
ถ้าเกิดไม่ติดสัก2หลอดเนี่ยผมก็จะใช้อย่างนี้ก็เอาน้ำเชื้อใน ถ้า 93% เปอร์เซ็นต์ตัวเมียมันก็สูงใช่ไหมเรา
ใช่ครับ
ก็มีโอกาสตรงนั้น ก็ประมาณนี้ครับก็วางแผนไว้แล้วครับถ้าเกิดว่างัวมันขายไม่ได้ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะปล่อยเงี้ยก็ทำไปเป็นงัวท้องก็ว่าไปถ้ามันขายไม่ได้มันก็ออกลูกมาวนไป
ครับ
อย่างตัวผู้เนี่ยเราหนีไม่ออก จะไม่ถ้าเกิดมันขายไม่ได้เราต้องเอาไปไว้บ้านมาปล่อยไม่ได้
ครับ
นะมันก็อย่างนั้นนะครับแต่ตัวผู้ก็ไม่หนักใจแค่3ตัวอย่างเงี้ยผมไม่หนักใจหรอก
ครับ
ก็คิดว่าคงขายได้ออกได้ อย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมยังเอางัวนอกเข้ามาเนี่ย งัวนอกหมายถึงว่าไม่ใช่งัวเราผลิตเองผมยังขายตัวผู้ไป3ตัวนะ
ครับ
ที่ไปเอาของกรมมา แล้วมันทับไม่ได้นะที่ผมว่าจะมาอันเนี้ยเอามาไอ้ มาทับไอ้งัวที่ผสมไม่ติดเนี่ย
ครับ
เอาตัวแรกมาอ้าวทับไม่ได้ พอไปทำเรื่องเอาตัวใหม่มาที่ทับได้เลยเรื่องกว่าจะผ่านนะ4 เดือน5 เดือนนะมาไอ้ตัวนั้นมันก็ทับได้แล้วทีเนี้ย
ครับ
ไอ้เราจะคืนก็ไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาก็เกรงใจเขาเนาะเขาก็ว่าทำเรื่องแล้ว ก็ต้องเอามาเป็น2ตัว
ครับ
นะผมก็ขายไปได้หมดพอผมไม่ได้ใช้ผมก็ขายไป แล้วอีกตัวหนึ่งที่ว่าเป็นแบรนด์ UN มานะที่ว่าเขาซื้อมาผมโอ้งัวตัวนี้ผมก็ชอบเนาะ ก็ขายได้นั่นแหละครับเมื่อปีที่แล้วตัวผู้ผมยังเอางัวนอก มันไฟบังคับให้เราต้องเอามาเงี้ยเอามาขายไปก็ต้องขายไป
ครับ
ครับก็มาปีนี้ก็นี่มาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมว่ามัน ตามันโปจินี่สิเนี่ยแต่นั่นน่ะตัวใบที่สาม
ตัวนี้ก็ทีเด็ดนะครับ
ครับ อีเนี่ยผสมยากแม่มันผมก็ผสม รู้สึก806หรือไงอะนอน
ครับ
ไม่ยืนเลย
อ๋อจับแล้วนอน
นอนตอนแรกผมก็จะเอาไอ้ B8724 อะไรพวกนั้นใส่ไม่งั้นก็จะเอา 19/5 JDH มันโซ่ 19/5 ใส่เลยนอนแล้วก็กลัวจะผสมไม่ได้ กลับไม่ใหญ่พอนอนสอดได้อีกอ่ะ
อ๋อ
เราก็เสียดายเราก็ มันไม่ชัวร์นะมันงัวนอน
ครับ
ก็เอาน้ำเชื้อล่อย806ไป
นี่นะครับ
เนี่ยโฮอินวันมันผมเดี๋ยวคอยดูนะถ้า806เป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรเดี๋ยวคอยดูว่าตัวนี้มันก็ให้ลูกมันเป็นด้วยตัวแม่ด้วยเนี่ย
ครับ
ดูขนาดโฮอินวันมันให้อย่างเงี้ยผมอยากจะเอาไอ้ 19/5 ใส่ไอ้ JDH มันโซ่ 19/5 ตัวเนี้ยใช้มากกว่าเขาเลยนะผมหัวเทาแยกสี
<laughs>
ก็ไม่มันก็ไม่ถึงจัดนะแต่มันก็ดูดีแล้วมันชัวร์ไงมันเป็นตัวเมียงั้นนะ
ออกมาก็ถือว่าเราถูกใจนะครับ
ครับครับเนี่ยอย่างเงี้ยถูกใจ แต่ถ้าเกิดอย่างที่มันอย่างนั้นก็พอใช้ได้อย่างเงี้ยครับมันก็
ครับ
อย่างที่บอกเลยครับบอกว่าราคาก็ลองมาดูเดี๋ยวบางทีอย่างนั้นมันก็อาจจะ ลดหย่อนลงไปตามสภาพงัวเนาะอย่างนี้ให้ชอบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เราเลี้ยงเราก็รักไง <laughs> เราก็ชอบ
<laughs>
แหมกว่าจะได้มาก็บางตัวก็โอ้โห
หนาเลย
ก็ยังออกใหม่ๆนะดีนะงัวตัวนั้นมันไม่ค่อยเปรียว
ครับ
ผมก็จะต้องรีดกว่าจะกินนมได้อะไรได้กว่าจะมาปล่อยแปลง เดี๋ยวก็จะเอาอีตัวนั้นออกมาผมว่ามาอยู่นอกเนี่ยสภาพเนี่ยหญ้าอย่างเงี้ยอยู่นอกดีกว่าข้างในเราก็ซื้อข้าวโพดในช่วง
ครับ
ตกเดือนกว่าเนี่ยผมไม่ได้ออกตัดหญ้าเลยนะ ติดนู่นนี่นั่นมันก็เอาข้าวโพดมาลงไปอะไรไปมันก็เลยเราก็เลยไม่
เอ้ยตัวนี้กับตัวนี้คล้ายๆกันเลยครับนะ
ก็เนี่ยผมว่าใครกินใคร
ตัวขาวอ่ะ
เนี่ยแต่ไม่รู้นะใจผมรักเนี่ยไอ้นนดูหลัง
คล้ายๆกันเลยครับ
นะดูหลัง
อ๋อหลังมาขึ้นหน่อย
นะ ไอ้หลังแอนหลังไอ้นี่เขา
นี่แต่ตอนเดินไม่มีปัญหานะ
ปกติ สาย ก็ไม่รู้เนาะไอ้สายประกวดเขาเราก็ไม่ค่อยเนี่ยผมว่าหลังมันบรรทัด
แล้วพื้นมัน ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หลังอ่ะ
เนี่ยสัก10 เดือนที่อย่างเงี้ยให้ได้สัก10
ครับ
เดือน
แต่หน้าตากระบาลตัวนั้นจะใหญ่กว่าไหมครับ ก็หนาลึกคล้ายๆกันมากสองตัวนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดไปเป็นแม่เขาโอ้โหคนละเรื่องเลย อันนั้นงัวกลมแล้วก็เล็กป๊อด
ครับ
อีนี่โปแม่โปจีนี่ทับเช็คอีกอ้าวที่จริงอ่ะ ถ้าเราเอาประวัติมาเป็นเกณฑ์คะแนนกันก็ต้องเอาประวัติให้ตรงนี้มันเหนือเนอะ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนแม่มันต่ำแล้วแม่งัวกลมพ่อก็กลมทับจริงอย่างเงี้ยไอ้นั่นมันโปจีนี่ทับเช็คก็6ตอนนั้นมัน 4,000 แม่มันนะผมซื้อมาหลอดละ
ครับ
4,000 มาตอนนี้มันขึ้นเป็น 6,000 สมมติจะถ่ายต่อหรือจะหยุดยังไง
ไปกินน้ำแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวไปหยุดนู่นแล้วครับ
ก็ประมาณนี้ครับก็ปล่อยแปลง ถ้าอย่างเงี้ยผมว่าโอ้กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องมีอาหารไม่ต้องมีฟาง ผมก็ไม่เคยได้ใช้หรอกฟาง นี่อยู่ได้ครับในสภาพรวมๆ นี่ก็สัก ว่าจะอัด4 วันจะได้ไหมถ้าเกิดว่านั่นก็ถ้าฝนเปิดก็แค่3 วัน
ย้ายแปลงนะครับ
นี่อัดครับเนี่ยต่อล็อกเนี่ยพรุ่งนี้อาจ จะอีก2 วัน มันจะได้ไม่ช้ำมากหญ้ามันก็ไม่ช้ำมากครับพอเวลา
ครับ
เรากลับมามันก็ฟื้นตัวไว แต่ชะลอไว้ทางนู้นเดี๋ยวเวลาฝนตกทางนู้นไปที่ลุ่ม
อ๋อแฉะครับ
เราต้องเอาครับมันแฉะมันจะย่ำเละเราจะต้องขึ้นนี่เราต้องประคองอย่างนี้ชะลอไว้ถ้าเกิดฝนมันเปิดอย่างนี้เราก็พยายามไปลงทางนู้นให้มากๆไว้
ให้ทางนี้มันยาว
ครับครับมันยาว
กว่าข้างล่างแฉะ
ถ้าฝนแฉะปุ๊บเราต้องตบขึ้นมาเลยทางนู้นน้ำจะขังทางนี้น้ำไม่ขัง ก็ต้องนั่นนะครับแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละบุคคล นะครับก็ดูตามความเหมาะสม
ครับ
ว่า เราจะใช้ระบบไหนหญ้าอย่างไงอะไรอย่างไงครับเราเป็นคนใกล้ชิดเราจะรู้เองนะครับว่า มันพอไหมปริมาณขนาดนี้อะไรประมาณนี้
ครับ อาจารย์ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับเบอร์โทรผมก็801เดี๋ยว801-853-7595ครับ
ครับผมแล้วก็เพจก็
ครับก็
NL นิลออนะครับเดี๋ยวผมแปะในคลิปให้
ครับ เบอร์ เพจเดิมครับครับครับ
นะครับ ก็สนใจเข้ามาชมมาเลือกดู
ครับครับ
ก่อนครับชอบก็ค่อยว่ากัน
ก็โทรนัดหน่อยนึงครับบางทีบางรายมาไม่ได้นัดก็บางทีผมไม่อยู่มั่งอะไรมั่งก็ ให้คนพามาดูรายละเอียดมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันอะไรกัน
ครับ ครับ
ครับโทรนัดไว้ล่วงหน้าผมก็จะอยู่ครับ
โอเคครับ
ครับครับ
เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละ240 บาทรวมส่งนะครับ มีบริการปลายทางนะครับพี่น้อง ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ7 โตฮอด10 โตนะครับอายุที่เหมาะสมกะ5 มื้อขึ้นไปนะครับพี่น้องบ่เกิน45 มื้อนะครับ แต่ก็มียาถ่ายพยาธิแบบล้านหลังนะครับคาร์โบมอกนะครับ ขวดละ100 บาทนะพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก 250-300 กิโลนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อน เหลือบไล่ใส่ได้นะครับพี่น้อง ขวดละ100 บาทนะครับ เงินโอนค่าส่ง50 บาทนะครับเก็บปลายทางค่าส่ง70 บาทนะครับ10 ขวดแถม1นะครับพี่น้องแต่ก็มียาไล่แมลงนะครับดอม่านะครับ ขวดขนาด100 ซีซีนะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวตัวควายได้นะครับตามคอกได้นะครับ ขวดละ150 บาทนะครับเงินโอนส่งฟรีเก็บปลายทาง170 บาทนะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบนะครับพี่น้องเบอร์โทรกับ 0986302073 Facebook กับ เพจ Facebook นะครับบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้องไลน์กับแอดเบอร์มาได้เลยนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สนใจติดต่อได้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ